นี่คือ Echo Podcast ลอดช่อง by อาจารย์เจต ลอดช่องความเชื่อไปหาคำตอบด้วยวิธีคิดแบบวิทยาศาสตร์ กับอาจารย์เจษฎา เด่นดวงบริพันธ์ สวัสดีครับ ผมยิ่งครับ นี่คือลอดช่อง by อาจารย์เจต อี พี ที่สาม คราวนี้เราลองมาแยบๆเรื่องดราม่าของอาจารย์เองดีกว่าครับ คือหลายๆครั้งเราจะเห็นว่าอาจารย์เจตเนี่ย แกมักจะมีความเห็นแย้งกับเรื่องที่เราเห็นว่ามัน มันไม่น่าจะผิดแน่ๆ อยากจะชวนอาจารย์คุยเรื่องนึงครับ พอดีผมเห็นอาจารย์ เอ่อ โพสต์ Facebook
ครับ
ครับ แล้วก็เหมือนกับไงเดียทัวร์ลงเยอะเหมือนกัน เรื่อง เรื่องนึง
<laughs> อ๋อครับ
ฮะ ก็คืออยาก อยากจะชวนอาจารย์คุยนิดนึงครับว่า เอ่อ ซี พี ที ที นี่มันเอ้ย
โอ้ครับ
ซี พี ที ที
CPTPP ครับ
อ่ามันคืออะไรยังไงครับอาจารย์
เป็นทัวร์ลงมากเลยครับ
<laughs> ทำไมอย่างนั้นล่ะครับ
<laughs> เออผมว่า CPTPP เนี่ยคนจำนวนมากในไทยโดยโดยพื้นฐานทั่วไป ถ้าไม่เล่นโซเชียลเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำแต่ถ้าคนเล่นโซเชียลคุณก็จะเห็นที่เขาแชร์กันเยอะ
อืม ใช่
No CPTPP ทำเป็นโลโก้ทำเป็นกราฟิกเยอะไปหมด
เห็นเป็น movement อยู่พักใหญ่อยู่เหมือนกันครับเรื่องนี้
แล้วก็ยังมีอยู่ในขณะนี้มันขึ้นอยู่กับอารมณ์ของรัฐรัฐเองด้วย เช่นช่วงก่อนหน้านี้เดือนที่แล้วก็จะมีอารมณ์ว่าทางกระทรวงพาณิชย์ท่านจุรินทร์จะเอาเรื่องนี้เข้าครม.
อ่า
พอข่าวมาปุ๊บคนก็ฮือมารอบนึง
แอนตี้เลยไม่ให้แบบ
แล้วก็ถอยออกมา
อืม
สักครู่ก็มีข่าวใหม่พอมีข่าวใหม่ก็ฮือกันใหม่อีกรอบนึงล่าสุดท่านนายกประยุทธ์ก็บอกว่าเราไม่ควรตกขบวนเรื่องนี้อะไรเงี้ยก็จะฮือกันมาฉะนั้นเราได้เห็น
อืม
movement บางอย่าง แต่สิ่งที่ผมออกมาก็คือว่าหนึ่งโดยพื้นฐานคือเอ๊ะทำไมผมเพิ่งมาพูดตอนนี้หลังจากที่เขาก็เขาก็ถกเถียงกันเรื่องนี้มาเป็นอาจจะเป็นแรมเดือนเอ่อ มันคล้ายกับเมื่อปีที่แล้วช่วงปีหรือสองปีที่แล้วที่ในไทยเราเคยมีกระแสเรื่องการแบนสารเคมีทางการเกษตรสามสารอาจจะเคยได้ยินชื่อสารพาราควอตไกลโฟเซตคลอไพรีฟอสแล้วก็เป็นประเด็นอยู่ค่อนข้างมาก
อืม
แล้วก็จะเห็นว่า pattern เดียวกันเป๊ะเลยคือโซเชียลเป็นตัวปลุกกระแสขึ้นมา ออองค์กรต่างๆจะเป็น เอ็น จี โอ หลายๆเจ้าคงไม่ใช่เราคงไม่เหมาผมว่า เอ็น จี โอ ทั้งหมดแต่ว่าจะมีเจ้าดังๆหลายๆเจ้าออกมาหรือไม่กับการเมือง
ซึ่ง อืมซึ่งเป็นเจ้าเดิมๆหรือเปล่า
นะ เอ่อมันน่าสนใจว่าครั้งนั้นกับครั้งนี้ pattern จริงๆก็คือเจ้าเดิมๆใช่ครับ
อืม
แต่ตอนนี้ก็จะเห็นออกเป็นกระแสแบบนี้ออกมาแล้วก็มามามันก็เรียกว่าสอดรับซึ่งกันและกันว่าเราต้องต้านเรื่องนี้เราเริ่มเห็นบรรยากาศการปลุกกระแสของเกษตรกรหรือว่ากลุ่มเกษตรอินทรีย์ในคราวนั้นนะขึ้นมา เอานี้ก็เหมือนกันก็จะเห็นกระแสแต่ว่ามันเป็นกระแสของที่เราเรียกว่า โซเชียลของคนชั้นกลาง ที่ขึ้นมาเหมือนกับพยายามช่วยกันปกป้องคนชั้นล่าง
อืม ซึ่งไม่ใช่เรื่องดีเหรอครับอาจารย์
น่าคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ โดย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 สัญชาตญาณเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องดีแน่แต่ในมุมลึกเนี่ยเอ๊ะคุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าแล้วผมพยายามจะบอกว่าถ้าเราเอา
อา
pattern สมัยตอนเรื่องของสารเคมีทางการเกษตรมาใช้เนี่ยแล้วเรามาจับกับเรื่องนี้มันจะเริ่มเห็นอะไรบางอย่างที่สะดุดเกิดขึ้นในมุมของผมนะครับ
ครับ
อย่างเช่นเรื่องของตอนสารเคมีทางการเกษตรเนี่ย ถ้าเรามองว่าเกษตรกรเนี่ยเราพยายามจะช่วยเกษตรกรเกษตรกรต้องไม่ใช้สารเคมีพวกนี้เกษตรกรเขาอยากใช้สารเคมีพวกนี้เขาไม่ได้ไม่อยากใช้
อืม
คุณกำลังโดนอะไรบางอย่างทำให้คุณเข้าใจผิดโดยกลไกของสื่อโดยกลไกของการใช้สารใช้ใช้ใช้สื่อสารต่างๆโลกของโซเชียลวิธีการพูด ทำให้คุณเชื่อไปต่างว่าเราจะต้องทำให้ประเทศไทยดีขึ้นโดยการหยุดการใช้สารเคมีพวกนั้น และไม่มีใครถามเลยว่า ถ้าทำไปแล้วเกิดผลเสียอะไรบ้าง มันเหมือนกับเป็นกระบวนรถของคนดีที่คนต้องเกาะเราต้องเราต้องแชร์ไปว่าไม่เอาแบนสารเคมีพวกนี้มันเป็นยาพิษอาบแผ่นดินต่างๆ
อืม
ตอนนั้นผมก็ออกมาช่วงท้ายๆเหมือนกันเพราะว่าที่มองก็คือว่าเราไม่ได้เป็นคนที่สอนหนังสือหรือทำวิจัยโดยตรงทางการเกษตร แต่ทำไมคนทางการเกษตรเองโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยต่างๆนักวิชาการไม่พูดอะไรเลยเหรอที่จะ
อ๋อคือไม่มีการพูดไม่
ไม่พูดทุกคนกลัวสังคมไทยเป็นกระแสที่ทุกคนพอมีมันมีมันมี movement ของคนดีออกมา
อืม
ก็จะไม่มีใครอยากจะไปค้าน อ่ะถ้าผมย้อนให้เป็นการเมืองหน่อยคือย้อนกลับไปสมัยกปปสก็ได้จะเห็นภาพทุกคนเป็นคนดีเราต้องมาไล่ยิ่งลักษณ์กันแต่ถ้าใครค้านสักนิดนึงว่ามันไม่ถูกหลักการนะคุณก็จะโดนมองเลยว่าคุณก็เป็นคนเลวด้วยคุณมาค้านกระแส
ครับๆอา แหม่ง ๆนะ อืม
ตอนเรื่องสารเคมีทางการเกษตรนี่ก็ชัดเจนผมก็ยังจะออกมาว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะมันมีข้อมูลงี้ๆอยู่
คือมีข้อมูลอีก
มันถึงได้
อีกชุดหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
อีกชุดหนึ่งเลยที่คนละเรื่องเลยกับที่คนในสังคมได้รับรู้
ครับ
มันก็เลยเกิดวิวาทะเกิดดีเบตเกิดการโต้เถียงมากขึ้นเยอะแล้วผมพบว่าสังคมก็มีการเป๋ไปได้เยอะเหมือนกันว่าอ้าวตกลงมันไม่ใช่อย่างที่เราโดนชักจูงให้คิด
อืม
ด้วยข้อมูลอีกชุดหนึ่ง
ครับ
และเป็นข้อมูลที่จริงๆก็มีคนที่รู้จริงอีกเยอะแหละว่าเนี่ยข้อมูลเนี้ยมันถูกแล้วล่ะคือสารเคมีไม่ได้เลวร้ายอะไรอย่างนั้น
อืม
แต่มันไม่มีใครกล้าพูด ทุกคนกลัวว่าพูดออกมาแล้วก็ทัวร์ลงอย่างที่ว่า หรือแม้กระทั่งสายของรัฐเอง ทางกรมวิชาการเกษตรเอ่ยทางเจ้าหน้าที่รัฐก็ไม่ใครกล้าพูดเพราะว่าผู้ใหญ่ขึ้นไปข้างบน นักการเมืองบอกว่าห้ามพูดเรื่องนี้
อืม
ในสถานการณ์เรื่อง CPTPP เนี่ยมันก็น่าสนใจโดยส่วนตัวผมเองผมก็จะไม่ได้เชี่ยวชาญไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องของความสัญญาระหว่างประเทศ เอ่อ เอฟ ที เอ ทำนองนั้นแต่ว่าเราเริ่มเห็นสื่อที่ส่งต่อๆกันว่ามันมีอะไรแหม่งๆโอเคกลุ่มคนกลุ่มเดิมที่ใช้วิธีการเดิมๆรวมตัวกันแล้วก็สร้างบรรยากาศของการเป็นคนดีนะเราจะคนในในชนชั้นกลางคนในเมืองจะต้องคัดค้านเรื่องนี้เพราะไม่งั้นเกษตรกรไทยจะแย่เลย
อืม
เกษตรกรไทยเขารู้เรื่องอะไรกับกับเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า ข้อมูลมันจริงหรือเปล่า สิ่งที่เราเห็นภาพตามมาคือไม่มีใครพูดเลย ไม่มีใครพูดในเชิงกลับข้างกับสิ่งที่เขาพยายามสื่อมามันมีแต่การสร้างภาพลบ ฉะนั้นพอพอผ่านมาสักช่วงจนแบบเออ ก็เคยพูดเคยเกริ่นๆในใน Facebook หลายทีว่าอยากพูดเรื่องนี้นะแต่ถ้าพูดแล้วจะมันจะเข้าตัวไหมหรือจะเปลืองตัวไปไหม คนก็จะบอกว่าอาจารย์ปล่อยไปเหอะเปลืองตัวงานนี้หนักกว่าเขาเดิมแน่ๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
ฉะนั้นอย่างวันก่อนเนี่ยด้วยความที่ไม่ใช่เรียกว่าว่างมากแต่ว่าโอเคมันมีจังหวะนึงก็อ่ะฉันลองเอาแค่ info หนึ่งที่มีน้องคนหนึ่งทำเอาไว้ว่า CPTPP มันเลวร้ายต่อเกษตรกรไทยยังไงบ้างมาอธิบายว่า info เนี่ยมันผิดหมดเลย
อืม
อธิบายไปด้วยข้อมูลไปก็อย่างที่ว่าครับทัวร์ลงที่ว่า
ทัวร์ลง
แต่แต่จำนวนจำนวนยอดไลค์ยอดแชร์ก็เยอะนะในในในโพสต์นั้นความหมายคือว่าคนที่อยากรอฟังมาตั้งนานแล้วก็เยอะว่าจริงๆมันคืออะไรอ่ะ
อืม ไม่แต่อันนี้หมายถึงว่าอาจารย์ ต้องการแค่จะเอาข้อมูลอีกด้านมาให้เห็นหรือเปล่าครับหรือว่าอาจารย์อันนี้คืออาจารย์มีธงอยู่แล้วว่าเอ้ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ถูก
เออผมผมต้องการให้ข้อมูลอีกด้านมาให้เห็นถูกต้องครับคือผมเองโดยส่วนตัวเนี่ยไทยจะเข้า CPTPP อะไรเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแตกต่าง
อืม
จะเข้าหรือจะไม่เข้าก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ผมมีความรู้สึกว่าอยากให้สังคมไทยอยู่บนพื้นฐานข้อมูลที่ถูก และในพื้นฐานข้อมูลมันมีหลายชุดมากเลยที่คนถกเถียงกันเช่นเรื่องการทำสิทธิบัตรยาก็เรื่องนึงที่คนเถียงกันเยอะว่าจริงไม่จริง
ครับ
แต่อีกเรื่องนึงในกลุ่มที่ผมสนใจมากคือเรื่องของการเกษตร แล้วมันก็จะผูกพันกับไปเรื่องเดิมครับเรื่องสารเคมีทางการเกษตรหรือเรื่อง จี เอ็ม โอ ผมใช้เรื่อง จี เอ็ม โอ แต่แรกอยู่แล้วก็จะเห็นว่า
อืม
pattern ของการพูดไม่จริงเนี่ยมันปรากฏในในในชุดข้อมูลอันนี้ด้วยก็มาชี้ให้เห็นว่าจริงๆหลายๆอย่างมันก็มันก็ไม่มีอะไรอย่างนั้นเลยนะถ้าคุณจะยกประเด็นอ่ะเอาตรงๆสมมติว่าคุณยกประเด็นว่าเราต้องมาช่วยกันค้าน
อืม
CPTPP เพราะต่อไปเกษตรกรเก็บเมล็ดพันธุ์ปลูกไม่ได้มันเลวร้ายเหลือเกินเราต้องช่วย
อืม ต้องไปซื้อของนายทุนอย่างเดียว
ซึ่งซึ่งในโลกความจริงคุณรู้ไหมว่าเกษตรกรเขาเพาะปลูกยังไง
อ่า
คนในเมืองก็ไม่รู้
ครับ
คนในเมืองจินตนาการเหมือนเรากำลังดูนิทานหรือดูละครไทยว่าโอ้เขาก็อยู่กันแบบพอเพียง ประเทศไทยเป็นอุตสาหกรรมเกษตรมานานแล้วเราซื้อเมล็ดพันธุ์กันเป็นเรื่องปกติมาห้าสิบปีแล้ว
อืม
เราเพิ่งจะเราเราก็จะมันก็จินตนาการย้อนกลับไปเหมือนกับว่าโอ้เรายังต้องเก็บเกี่ยวแล้วก็ค่อยปลูก ผมก็บอกใหม่ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยเราก็คุ้นเคยกับโลกของสิทธิบัตรแล้วไม่ใช่เหรอ วันนี้เราซื้อของใช้อะไรต่างๆเนี่ยโอเคถ้าถ้าคุณย้อนยุคไปสัก สามสิบสี่สิบ ปีก็อาจจะไม่คุ้นว่าคุณต้องซื้อแผ่นซีดีถูกถูกกฎหมาย
อืม
วันนี้คุณก็คุ้นแล้วไม่ใช่เหรอใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์คุณก็คุ้นแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
pattern เดียวกัน สิทธิทางปัญญานะเรื่องของพวกนี้มันเป็นเรื่องของที่แต่ละบริษัทแต่ละองค์กรเขาก็ลงทุนกันมาเขาจะมีกลไกในการปกป้องสิทธิทางปัญญาสิทธิบัตรของเขาหรือก็ตามในสิ่งประดิษฐ์ของเขา
อืม
ฉะนั้นเราอาจจะฟังดูมันดูเป็นโลกของทุนนิยมแต่นั่นคือโลกที่มันเกิดขึ้นมานานแล้วล่ะนะ
ครับ อืม
ค่าค่าทำเมล็ดพันธุ์มันก็มีอยู่แล้ว
ครับ
แต่หลายๆอย่างที่เราไปละเมิดสิทธิบัตรเขา อันนี้ต่างหากล่ะที่เราต้องเรียนรู้ว่าเราไม่ควรทำเช่น
อืม
จริงๆแล้วไม่ได้บอกห้ามเก็บเมล็ดพันธุ์เก็บได้เก็บปลูกได้ไหมได้ใช้แจกจ่ายเพื่อนนะยังได้เลยแต่เมื่อไหร่ก็ตามคุณเก็บมาแล้วคุณมาแพ็คขายแข่ง กับทางคนที่เขาเป็นบริษัทตั้งแต่แรก อันนั้นน่ะผิดกฎหมาย ซึ่งมันก็ชัดเจนมันฟังดู
อืม
simple มากสำหรับผม แต่กลับกลายเป็นว่าคนไม่รู้ คนก็จะเห็นภาพแต่ว่า โอ้ยห้ามเก็บเมล็ดพันธุ์ห้ามเก็บเมล็ดพันธุ์นะ
เพราะมันเพราะมันถูกเล่าในอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับ
อืม
งั้นแค่ๆอย่างเงี้ยง่ายๆเลยก็คือเราเราอธิบายว่ามันจริงๆมันมีจุดผิดอยู่ในข้อมูลอยู่เยอะนะ
อืม
แต่คุณอย่าให้แค่กระแสของความเป็น ต่อต้าน สิ่งที่มันดูฟังดูเหมือนแย่เพราะเขาเชื่อเขาแชร์กันมาว่ามันแย่เนี่ยแล้วคุณก็หลงเข้าไปในกระแสนั้นด้วย
อืมเพราะฟังดูมันก็ฟังดูแย่จริงๆครับอาจารย์หมายถึงว่าเราก็ไม่มีเหตุผลอื่นที่จะมาแย้งเขาว่าเอ๊ะมันแหม่งแม่งคือคือเราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ เออเราก็ต้องสู้เพื่อเกษตรกรเราก็ต้องแบบต้องช่วยเหลือเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ซึ่งเราก็จะไม่ค่อยเห็นเกษตรกรลุกขึ้นมาสู้เรื่องนี้
อืม
และจริงๆครับผมว่าเรื่องว่าเกษตรกรจำนวนมากก็ค่อนข้างจะเออเรียกว่าอะไรนะเออไม่ไม่ค่อยจะอินกับแคมเปญพวกนี้เท่าไหร่แล้ว เพราะว่าเขาก็เจ็บมาจากตอนเรื่องของสารเคมีทางการเกษตร
อืม อืม
เพราะเขาเองเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยที่จะไปแบนยาฆ่าหญ้ากลุ่มพวกนั้นอย่างเงี้ยครับก็ก็ก็ผมว่าผมพยายามบอกว่าโอเคผมผมแค่ทำไอ้ไอ้โพสต์ผมโพสต์เดียวนั่นแหละ เพื่อให้คนเริ่มชะงักขึ้น แล้วคุณอยากรู้อะไรมากกว่านั้นโอ้ข้อมูลเขามีมหาศาลเลยคุณไปตามหาอ่านได้ แต่มันไม่มีใคร ไปตามหาอ่านพวกนั้นไงทุกคนก็จะเอาแต่ไอ้ที่แชร์กันเนี่ยว่า
อืม
no ซี พี ที พี พี บางคนยังเข้าใจว่ามันเป็นกลไกของบริษัท ซี พี
อ่ะใช่ใช่ <laughs> ที่ที่ที่แรกผมที่แรกผมฟังอ่านแล้วก็แบบเอ๊ะมันเป็นสนธิสัญญาของ ซี พีเหรอหรืออะไร
ผมยังเจออยู่เลยทำไมอาจารย์มาปกป้องเจ้าสัว มันมันไม่มันไม่เกี่ยว
เออ
มันคือ ที พี พี มาก่อน แล้วเขาก็เปลี่ยนชื่อใหม่แค่นั้นเอง
อ่า อ๋อ
แล้วเพราะว่า ทีพี พี เดิมก็คือจริงๆไทยเคยจะเข้าเคยเตรียมพร้อมจะได้เข้าด้วยซ้ำแล้วก็ไทยถอนตัวตอนนั้นอเมริกาถอนตัวจากที่เคยเป็นสมาชิกอยู่แล้วเป็นต้นแล้วก็มีการเปลี่ยนโครงสร้างชื่อใหม่ล่าสุดเมื่อเช้าก็เพิ่งแชร์ว่าหลายประเทศก็ก็เห็นวิกฤตตัวเองอะว่าเราเจอสถานการณ์เศรษฐกิจที่มันแย่ลงเจอเรื่องโควิดทำยังไงที่เราจะกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะการร่วมกันแข่งระดับชาติได้ผมยังแปลกใจว่าเราเราเรารู้สึกว่าภูมิใจที่เราร่วมกับอาเซียนเป็นกลุ่มเขตการค้าได้เราทำ อาฟตา ได้ทำไมเราไม่ร่วมอีกเขตการค้าหนึ่งที่เขาพยายามจะทำการค้าร่วมกัน
อืม
ก็เป็นเพราะว่าเราไปโดนกลุ่มที่เขาต่อต้านดึงประเด็นเล็กๆหลายๆประเด็นจากสัญญาใหญ่หมื่นหน้า
อืม
แต่ดึงประเด็นเล็กๆขึ้นมาแล้วก็อาจจะมีการบิดด้วยแล้วก็ประเด็นเพื่อได้มาขยายให้คนกลัว
อืมถ้าอย่างนั้น เอ่อฟังดูแล้วแล้วเขาต่อต้านกันไปเพื่ออะไรครับ agenda ของของ movement นี้มันคืออะไรครับ
ผมผมว่าคือคือตรงนั้นต้องกลับไปถามบรรดาคนที่เขาเป็นแกนเช่นเหมือนบอกว่า เอ็น จี โอ บางเจ้าที่เขารวมตัวเขามีเป้าหมายอะไรเหรอทำไมพอเป็นความก้าวหน้าเป็นความพัฒนาเขามีเป้าหมายที่จะไม่ให้มันเกิดได้ไงอย่างผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นเครือข่ายกันอยู่
อืม
สมมติว่าถ้าวันนี้เป็นเรื่องของการเกษตร เอ็น จี โอ เจ้าอื่นๆที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการเกษตรเท่าไหร่แต่ก็จะมาร่วมหาประเด็นเข้ามาช่วยกันโจมตีในประเด็นนั้นๆ
อืม อืม
วันนี้อยู่มันเป็นเรื่อง เอฟ ที เอ เป็นเรื่องของการค้าเสรี
ครับ
คนอื่นก็ช่วยกันหาเป็นตัวเองฉันเป็น เอ็น จี โอ การเกษตรฉันก็มาร่วมตีด้วยฉันเป็น เอ็น จี โอ ด้านสิทธิบัตรยาฉันก็มาโจมตีด้วยมันทำเป็นเครือข่ายซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป้าหมายเขาคืออะไรแต่สิ่งที่เราได้เห็นในเชิงของการตอบรับของสังคมมากกว่าคืออย่างค่อนข้างอันดับหนึ่งคือ กระแสกระแสบอกว่ามันไม่ดีก็ต้องบอกว่าไม่ดีด้วยอย่างที่สองที่เริ่มเห็นแล้วขำๆคือมันเป็นเรื่องการเมืองอีกแล้ว
อืม
คือโอเคอาจารย์ CPTPP มันอาจจะดีก็ได้แต่ผมไม่ไว้ไม่ไว้ใจรัฐบาลเนี้ย
อ๋ออาๆ
ผมก็จะไม่เชื่อว่าทำได้
แต่ถ้าเป็นรัฐอื่นทำ รัฐบาลอื่นทำเนี่ยมันก็
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยถ้าเราคิดแบบนั้นเนี่ยผมว่าเราจะไม่เห็นความก้าวหน้าไม่ว่าจะรัฐบาลไหน
อืม
เพราะว่ารัฐบาลต่างๆแน่นอนมันก็ต้องมีมีก็มีแฟนคลับมีกองเชียร์อยู่หลายส่วนพอคนนึงขึ้นมาอีกฝั่งก็บอกไม่เอาพอฝั่งนี้ขึ้นมานี่ก็ไม่เอาคือมันต้องดูที่ตัวคอนเทนต์กลางๆฉะนั้นถ้าคุณคือผมชอบตอบว่าไม่ว่ารัฐบาลไหนเนี่ยสุดท้ายเข้ามาก็ต้องอยากจะเกิดสนธิสัญญาแบบนี้เกิดขึ้น ผมผมเชื่อว่าอย่างนั้น
อืม อืม
แต่ไม่ไม่ว่าแต่ว่าหน้าที่คุณนะวันนี้ถ้าคุณเป็นฝ่ายค้านคุณก็ต้องค้านแหลกลานเลย แต่ที่วันนี้คุณเป็นฝ่ายรัฐคุณก็คุณก็พยายามจะทำเต็มที่เพื่อให้ได้แต่พอเราเป็นกองเชียร์ฝ่ายไหนเราก็กลายเป็นว่าเราเชียร์ไปเพราะกระแสนั้นแต่เราไม่ดูตัวตัวเนื้อหาจริงๆว่าตกลงมันมันมีประโยชน์ไหมระยะยาวมันคืออะไร
สุดท้ายแล้วก็ต้องดูเป็นเรื่องๆไปเนาะ บางเรื่องเราก็จะถูก ให้ข้อมูลแค่ด้านเดียว
ครับ
ครับ ดังนั้นเวลาเราเจอเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องพยายามหาข้อมูลหลายๆด้าน
ครับ
ใช่ไหมครับ
มันจะคล้ายๆที่ผมเคยพูดแต่แรกๆที่เราคุยคุยกันนะครับว่าจริงๆสิ่งที่สังคมไทยขาดที่สุดและเป็นมานานตลอดแล้วคือกระบวนการคิดหรือการหาคำตอบแบบวิทยาศาสตร์กระบวนการคิดหรือหาคำตอบแบบวิทยาศาสตร์คือการโต้เถียง ซึ่งนั่นไม่เกิดในสังคมไทยเราก็เจอภาพแบบนี้ซ้ำๆเหมือนเดิมเวลามีประเด็นอะไรก็ตามก็จะมีคนสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็จะให้ข้อมูลแต่ฝั่งตัวเอง
อืม
อีกฝ่ายก็จะให้ข้อมูลแต่ฝั่งตัวเองแล้วถ้าบังเอิญกระแสใครหนักกว่าคนก็ได้เปรียบไป
ใคร convince ได้มากกว่า เอ่อ ใคร ใครเสียงดังกว่า
ใช่ครับเสียงดังหรือว่ามีเทคนิคในการ convince ที่ว่าหรือมันมีพวกอยู่แล้วอยู่ข้างหลัง
อืม
แต่เราไม่เจอบรรยากาศการโต้เถียง
อืม
แล้วเป็นอย่างนี้มาเกือบทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องการเมืองเศรษฐกิจสังคมโควิด
อืม
หรือแม้แต่มาเรื่องของไอ้พวกนี้ ทำไมเราไม่เห็นเวทีที่อย่างที่ประเทศที่เขามีความพัฒนาในเชิงความคิดหรือว่าแม้แต่วิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยเขาใช้ก็คือว่าก็เอาคนมาเถียงกันให้ดูต่อหน้า ผมพูดแม้แต่เรื่องของการแบนสารเคมีทางการเกษตรหรือย้อนกลับไปสมัย จี เอ็ม โอ เนี่ยแต่ จี เอ็ม โอ เนี่ยจะผมเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะผมก็ออกมาออกมาเองเลยทั้งที่จริงๆมันต้องกรมวิชาการเกษตรกระทรวงวิทยาศาสตร์ไม่มีใครส่งคนมาเถียงผมก็ไปเถียงกับ เอ็น จี โอ ให้เห็นแล้วคนก็จะเปลี่ยนมุมมองเพราะว่าคุณฟังสองด้านคุณจะเริ่มตัดสินใจได้ง่ายขึ้น แต่เรื่องอย่างเงี้ย CPTPP เอ่ยแม้แต่การแบนสารเคมีทางการเกษตรที่ผ่านมาเราจะเห็นบรรยากาศซ้ำๆว่าคุณก็จะเป็นข้อมูลฝ่ายเดียวตลอด
อืม อืม
แล้วพอข้อมูลฝ่ายเดียวคุณพูดยังไงคุณก็คุณก็จะย้ำอยู่แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งผิด
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณขึ้นเวทีพร้อมกันด้วยชุดข้อมูลเดียวกันเนี่ยแล้วให้เวลาในการโต้เถียงเนี่ย เราตรงกลางเนี่ยเราจะเริ่มเห็นภาพชัดว่าจริงๆมันคืออะไรกันแน่
อืม
เราจะเริ่มรู้ว่าใครพูดไม่จริงใครพูดจริงแล้วแนวทางประเทศไปทางไหนกันแน่ แพทเทิร์นแบบนี้ถ้าเราไม่แก้เนี่ยผมว่าจะเจออย่างเงี้ยซ้ำๆไปอีกนาน
อืม คือสุดท้ายแล้วถ้าเกิดฟังความสองสองด้านแล้วเราความคิด เอ่อกับเรื่องนี้อาจจะไม่เปลี่ยนแต่อย่างน้อยเราอาจจะได้เห็นว่าเฮ้ยมันมีอีกชุดความคิดหนึ่งที่ที่เขาอาจจะคิดต่างจากเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับผมผมว่าจริงๆแล้วในในประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่าสมมติคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับแน่นอนทุกทุกเรื่องมันก็จะมีคนไม่เห็นด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วคุณไปเปลี่ยนใจเขาไม่ได้หรอก
อืม
อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เห็นด้วยอยู่แล้วเปลี่ยนใจเขาไม่ได้หรอกมันเหมือนกับใครถือหางข้างใครแต่ตรงกลางเนี่ยซึ่งมันใหญ่มาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเป็นตรงกลางที่จำนวนคนมากแต่เสียงเบาที่สุด เพราะเขาจะไม่รู้สึกอินที่จะต้องออกมาโต้เถียง
อืม
แต่คนตรงนี้ต่างหากล่ะที่สังคมควรจะต้องให้ข้อมูลเขาเยอะๆ ทั้งสองฝ่ายต้อง educate ต้องให้ความรู้กับคนตรงกลางและแล้วถามคนตรงกลางนั่นแหละว่าจะเลือกทางด้านไหน ปัจจุบันที่เราทำอยู่เราไม่มีอย่างนั้นเลยเราไม่มีสภาวะที่แบบว่าตกลงคนกลางๆเนี่ยคือข้อมูลที่ฟังแล้วเป็นกลางจริงๆจากสองด้านเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนี่ยคุณไม่มีโอกาสฟังแบบนั้นไง การเลือกตั้งก็เช่นเดียวกันถ้าเปรียบเทียบนะเราก็จะเห็นภาพเราก็นึกว่าโอ้ประเทศไทยมันขัดแย้งกันสองสีอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ไม่หรอกผมก็ยังเชื่อว่าก็คือสองสีที่มันคนมันไม่ได้เยอะหรอกแต่เสียงดังทั้งคู่แต่คนตรงกลางที่มีสิทธิ์จะไปโหวตจริงๆเนี่ย
อืม
ตรงเนี้ยสำคัญแต่คนก็ไม่ค่อยให้ความรู้เขาเราก็แม้แต่การเมืองเราก็ไม่ค่อยได้เห็นบรรยากาศการดีเบตทางการเมือง
อืม
ยุคนึงถ้าเราขออนุญาตอ้างชื่อถึงพี่สรยุทธ์ชัชนะจินดาเนี่ยเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยตอนเย็นๆคนก็
ครับ อืม
คนบอกว่าดราม่าเหลือเกินเฮ้ยแต่มัน educate คนนะคนนี้ได้มาโต้เถียงให้เห็นเออ
อื ม มันได้มันมันอ่ามันได้เห็นจริงๆ
เราก็จะรู้ว่าโอ้ยฝั่งนี้มันไม่ได้มีตรรกะเลยนี่นาอีกฝั่งนี้ก็โอ้โอเคอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเราไม่เห็นมามาค่อนข้างนานแล้วแล้วผมหวังว่ามันถึงจุดนึงมันคงได้เห็นบ้างแต่ตอนนี้ไม่ไม่ค่อยเห็นภาวะนั้นเลยครับ
อืม อ๋อยังยังไม่ อืม โอเคครับถึงแม้ว่าข้อมูลมันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันควรจะถูกต้องแน่ๆแต่ยังไงก็ต้องเผื่อใจไว้หน่อยกับข้อมูลอีกด้านอยู่เหมือนกันนะฮะมันจะทำให้เราสามารถตัดสินใจได้ว่าเราจะยืนอยู่ตรงไหนถึงแม้ว่ามันจะเป็นจุดที่เรายืนอยู่ตั้งแต่แรกนั่นแหละแต่อย่างน้อยที่สุดมันจะทำให้เราเข้าใจมุมมองหรือว่าชุดข้อมูลของอีกฝ่าย มันก็ไม่มีอะไรเสียหายใช่ไหมล่ะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ